สูตรนี้หลับสบายเลยเจ้า ต๋อนเจ๊ามาแทบบ่อยากตื่นเลย สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม วันนี้พัดมาอยู่สวนสมุนไพรแหมแล้วเจ้า ตี้พัดถ่ายอยู่นี่ก็คือ ต้นชงโคหรือว่าต้นผักเสี้ยวนะเจ้าเนาะ บ้านพัดเปิ้นจะฮ้องว่าผักเสี้ยวเจ้า ต้นชงโคนั้นพัดเคยบอกสรรพคุณหลายๆ อย่าง หื้อคุณผู้ชมได้ฮับฮู้ฮับทราบแล้วเนาะ สรรพคุณของเปิ้นนั้นก็มีอยู่พอตั๋วเจ้า ส่วนวันนี้สมุนไพรต้นชงโคนั้นเฮาบ่ได้ใจ๊ใบหรือว่าใจ๊ยอดของเปิ้นแบบนี้เนาะเจ้าเนาะ ปกติเฮาจะเอายอดเนี่ยไปแก๋ง ไปนึ่ง ไปแก๋งกิ๋นเนี่ยเจ้า รสชาติก็ลำดีเจ้า แก๋งใส่ป๋าแห้ง นึ่งกิ๋นกับน้ำพริกเนี่ยเนาะ รสชาติลำดีเจ้า วันนี้เฮาจะใช้ดอกต้นชงโคนะเจ้า ดอกชงโคแบบนี้หรือว่าดอกผักเสี้ยวนะเจ้า งามขนาดเลย สีสันเปิ้นสวยๆ เจ้าคุณผู้ชม สำหรับท่านตี้มีอาก๋านนอนบ่หลับ หลับบ่เต็มอิ่มอะเจ้า หลับยิบหลับยอบเนาะ สูตรนี้จ้วยได้ดีเจ้า ดอกผักเสี้ยวหรือว่าดอกชงโคนี่แหละ จ้วยท่านได้เจ้า เฮากะเด็ดดอกชงโคแบบนี้ เด็ดแบบนี้เลยนะเจ้า เอาไปตากหื้อแห้งนะเจ้าเน้อ เอาเฉพาะดอกของเปิ้นเจ้า เด็ดดอกแบบนี้เลย เอาไปตากหื้อแห้ง แห้งสนิทเลยนะเจ้า จากนั้นเฮาก็เอามาต้ม ใช้ 3 ถึง 4 ดอกเจ้า ต่อน้ำ 2 แก้ว ต้มเคี่ยวหื้อเหลือน้ำ 1 แก้ว แล้วก็เอามาดื่มเนาะ ก่อนนอนเจ้า สูตรนี้เด็ดขนาดเจ้าคุณผู้ชม โดยก๋านใจ๊ดอกชงโคนะเจ้า ท่านใดตี้หลับบ่สนิท หลับยากอะเจ้า ลองใจ๊สูตรนี้ผ่อเต๊อะ สูตรพื้นบ้านเนาะ พื้นบ้านตี้เปิ้นใจ๊กั๋นมานานเจ้า แต่ยังบ่เป๋นตี้ฮู้จักกั๋นดีพอเนาะ พัดก็เลยมาบอกกล่าวหื้อคุณผู้ชมได้ฮับฮู้ฮับทราบเจ้า ในก๋านใจ๊สมุนไพรบ้านๆ ของเฮาเนี่ย ดอกชงโคเนี่ยเจ้า จ้วยนอนหลับพักผ่อนของเฮาได้อย่างดีเลย หลับบ่เต็มอิ่ม หลับยิบหลับยอบนะเจ้า ชงกิ๋นได้เลยเจ้า ต้มกิ๋นเลยเจ้า ต้มกิ๋นอย่างตี้พัดบอกเนาะ สูตรนี้หลับสบายเลยเจ้า ต๋อนเจ๊ามาแทบบ่อยากตื่นเลย เฮาใจ๊สมุนไพรนะเจ้า ดูแลร่างก๋ายของเฮาเนาะ มีอาก๋านนอนบ่หลับบ่ ก็เอาดอกชงโคนะเจ้า เอาไปตากแห้งเลย เก็บตากแห้ง แล้วก็ใส่ถุงไว้เนาะ แล้วก็เอามาใจ๊เจ้า เฮาใจ๊ตี้ตากแห้งนะเจ้าเน้อ สดๆ แบบนี้ เฮายังบ่เอามาใจ๊เนาะ เอาไปตากแห้งก่อนเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดมีสมุนไพรดีๆ สมุนไพรพื้นบ้านมาบอกคุณผู้ชมเนาะ ลาไปก่อนเจ้า ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า บ่ต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคภัยไข้เจ็บแหมต่อไปแล้วเจ้า เฮามาบำบัดด้วยวิธีธรรมชาติ โดยใช้ธรรมชาติดูแลดีกว่า กับสมุนไพรคุณวาทิน มีทั้งสูตร 1 และสูตร 2 เฮาไปฟังเสียงผู้ใช้จริงกับสมุนไพรคุณวาทินกั๋นเลยเจ้า
ป้าไปเยียะก๋านมา เอาหญ้าในสวนนี่ กู้ป้าปวดอันเนี้ย ปวดลงแขนลงหัวไหล่ ป้ามาหันสมุนไพรตั๋วนี้ อู้ กิ๋นแล้วดีขนาดเลย ดีแต๊ๆ เจ้า
ป้าเป๋นโรคกระเพาะ เป๋นกรดไหลย้อน กิ๋นยาตั๋วนี้แล้วฮู้สึกว่าดี อาก๋านแสบท้อง ปวดท้อง หายไปหมดเลย เดี๋ยวนี้กิ๋นหยังได้สบาย นิ้วล็อกนิ้วหยังก็กิ๋นได้เจ้า
สมุนไพรคุณวาทินสูตร 1 ยาน้ำผสมเถาวัลย์เปรียง ขับล้างสารพิษ ปวดข้อ ปวดเข่า ปวดเก๊า เบาหวาน ความดัน นิ้วล็อก เส้นยึดเอ็นตึง ชาป๋ายมือป๋ายเท้า ปวดเมื่อยต๋ามร่างกาย กล้ามเนื้ออ่อนแรง กรดไหลย้อน แผลในกระเพาะอาหาร วัยทองร้อนวูบวาบ ปรับสมดุลร่างกาย ขับถ่ายลำบาก ธาตุพิการ นอนบ่หลับ สุขภาพเสื่อมโทรม บำรุงระบบเลือด บำรุงตับและไต บำรุงหัวใจ๋ สมุนไพรสูตร 1 มีมากกว่า 35 ชนิดเจ้า สูตร 2 สมุนไพรคุณวาทิน ยากระษัยเส้น บรรเทาอาการปวดเมื่อยต๋ามร่างกาย บำรุงกำลังท่านชาย เสริมภูมิคุ้มกัน ปวดข้อ ปวดเข่า ปวดเก๊า นิ้วล็อก เส้นยึดเอ็นตึง ชาป๋ายมือป๋ายเท้า กล้ามเนื้ออ่อนแรง กรดไหลย้อน น้ำย่อยไม่ดี ขับลม แก้จุกเสียดท้อง แผลในกระเพาะอาหาร ระบบขับถ่าย ปัสสาวะติดขัด ปรับสมดุลร่างกาย น้ำเหลืองบ่ดี ตั๋วผอมเหลือง ธาตุพิการ วัยทอง นอนบ่หลับ วิงเวียนอ่อนเพลีย สุขภาพเสื่อมโทรม ควบคุมระดับน้ำตาล ลดไขมันในเลือด ควบคุมความดันโลหิต บำรุงเลือด บำรุงหัวใจ๋ ขับสารพิษออกจากตับและไต สูตร 2 มีตั๋วยามากกว่า 43 ชนิด สมุนไพรคุณวาทิน ได้รับผลรับรองจากคณะเภสัชมหาวิทยาลัยสารคามเจ้า บ่มีสารปนเปื้อน บ่มีแอลกอฮอล์ บ่มีสารสเตียรอยด์ ปลอดภัยมั่นใจ๋สมุนไพรคุณวาทินเจ้า ท่านใดสนใจ๋อยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ตั๊กมาได้ตี้เฟซบุ๊กสุภสิทธิ์ อุทลัง หรือว่าตี้เบอร์โทร 0649409693 มาสอบถามอู้เอ่ยกั๋นนะเจ้า